น้อมรำลึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ดิฉันนางสาวจีระนันท์ วงษ์ปัญญา รหัสประจำตัว 021 ค่ะ สาเหตุที่มาเรียนเนื่องจากว่าก่อนหน้าที่จะมาเรียนนี้ดิฉันเคยเรียนหลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพในรุ่นที่ 39 และก็ได้ปฏิบัติสมาธิมาอยู่เรื่อยๆแต่ไม่มีความต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ทราบข่าวประชาสัมพันธ์จากสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 69 วัดศรีสุทธาวาสจังหวัดเลย ว่าจะเปิดเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ ซึ่งเป็นหลักสูตรเดียวกับครูสมาธิ แต่วิธีการเรียนต่างกัน ก็เลยสนใจที่จะมาเรียน ก่อนเรียนรู้สึกเป็นกังวลบ้างเล็กน้อย จากการที่ เราอาจจะไม่มีเวลามาเรียนได้ครบทุกหัวข้อ เนื่องจากมีภารกิจและหน้าที่การงาน แล้วก็มีภาระที่จะต้องดูแลทางบ้านค่ะ ก็เกรงว่าจะไม่สามารถเรียนได้จนจบหลักสูตร แต่หลังจากที่ได้เรียนมาแล้ว ในเทอมที่ 1 นี้ก็ รู้สึกสบายใจ เพราะว่า หลักสูตรวิทันตสาสมาธินั้นเปิดโอกาสให้เราได้เรียนตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาของวันถัดไป ทำให้เราสามารถเข้าเรียนในเวลาไหนก็ได้ และสามารถฟังทบทวนในหัวข้อนั้นในวันต่อมาจนถึงเวลา 8 นาฬิกาได้ และในวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีชั่วโมงเรียนเสริมให้เราได้เรียนทดแทนในหัวข้อการเรียนที่ในวันที่เราติดภารกิจไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามปกติ ซึ่งเป็นโอกาสให้เราได้เข้ามาฟังทบทวนได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิได้ส่งได้ครบในชั่วโมงเรียนค่ะ ประโยชน์ของการที่เราได้เรียน วิทันตสาสมาธิทำให้เราได้ปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้เรา มีความรู้สึกมีจิตใจที่สงบแล้วก็เยือกเย็นขึ้น มีจิตใจที่มั่นคง และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราได้ แล้วก็ สามารถที่จะ สะสมเป็นบุญกุศลของเราได้ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกมีความสุขในชีวิตประจำวันค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อที่ได้เปิดทำหลักสูตรดีๆให้ดิฉันและทุกๆคนได้เรียนเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติให้เกิดความสุขให้แก่ตัวเอง แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปได้เรื่อยๆ